อ๋อ ตัวปิ้งไก่ ปิ้งเท่าไหร่เอ้ย ปิ้งใหญ่
70
70,000 เออันเอเนาะนี่ ปิ้งไก่ลาด
ไก่ลาดเชโน
โอ้ขาขนาด สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนเนาะ ตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่เซโนเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะ อันนี้เป็นคิวรถใหม่เซโนพี่น้องเอ้ย เป็นใจกลางเมืองอุทุมพรเลยหรือว่าเซโนแหละเนาะ ทางด้านหน้าเป็นแม่นตลาดใหญ่เซโนเนาะพี่น้อง อยู่บริเวณนี้ก็เขาเจ้าจะขายปิ้งไก่แซ่บเนาะ ร้านปิ้งไก่เซโนหลายร้าน ซึ่งเป็นปิ้งไก่ที่มีชื่อเสียงของแขวงสะหวันนะเขต จากน้อยบ่าวสอนจะพาพี่น้องไปย่างเลาะเบิ่งเนาะว่าสิมีอย่างแน่เนาะ เที่ยวคือเก่าเนาะมื้อนี้หาเลาะเบิ่งปิ้งไก่เซโนก่อนพี่น้อง พาพี่น้องไปเบิ่งว่าสิมีจากร้านเนาะ อันนี้ก็แม่นเส้นทางเลขที่ 13 ใต้นะพี่น้อง ทางลงสวรรค์ปากเซ่พอแหละลงสวรรค์เนาะ อันนี้มีหนองน้ำ <laughs> มีควาย อันนี้เป็นคิวรถใหม่พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้เปิดไซเทื่อที่บ่เนาะบ่เห็นรถโดยสารมาเนาะ อยู่แคมทางก็จะมีร้านปิ้งไก่เนาะ มีร้านมังคีนะสิแม่นร้านพิซซ่าบ่บ่ฮู้เนาะบ่สอนบ่ฮู้ร้านขายข้าวจี่บ่เนาะสบายดีเซโนร้านปิ้งไก่นางแอดเนาะอ๋อเบิ่งปิ้งไก่อ่ะ มีปิ้งไก่แซ่บอ๋อตัวปิ้งไก่โตเท่าไหร่ปิ้งไก่นะ
เนาะมี60 70 80
อ๋อตัว60 70
แม่นมีตามตัวน้อยตัวใหญ่
กินผู้เดียวบ่หมดดิตัวใหญ่เนาะมีปิ้งไส้เนาะปิ้งขาเป็นเท่าไหร่ปิ้งขานะ15เนาะปิ้งขาก็15,000 ตัวนี้30บ่
50
50โอ้50โอ้ทรงมันจะแซ่บขนาดเนาะหอมขนาด
50
ไก่ลาดเราเอ้ย
โดย
โอ้ไก่ลาด ร้านปิ้งไก่แซ่บเซโน คนมาแวะหลายเนาะ ผู้ใดกายไปกายมาก็มาแวะอุดหนุนเพิ่นได้เนาะ ตอนหน้าคิวรถใหม่ ร้านปิ้งไก่แซ่บเซโน ผู้คนที่เดินทางไปมาขึ้นเวียงจันทน์ลงสวรรค์ปากเซเขาเจ้าก็มาแวะกินข้าวอยู่นี่เนาะ ข้าวหลายแล้วมันเนี่ย ร้านปิ้งไก่เนาะ ร้านปิ้งไก่นางแอ เบิ่งก่อนเนาะ ปิ้งไก่ลาด
นางเตี้ยมันเล่นมาแล้วมันจัดการเป็นสตำ
ปิ้งเท่าไหร่เอ้ยปิ้งใหญ่
70
70,000อ๋อ โตบักใหญ่
ต้นไหนใหญ่
70ตัวละแสนบ่
สองตัวไหนใหญ่
โอ้ <laughs> สองตัวนี่แฮงใหญ่
ตัวนี้ก็ใหญ่ตัวไหนใหญ่กว่า
อ๋อ
สองตัวบักใหญ่
โดยนี่ว้าว หอมขนาดขอถ่ายเด้อ
จะถ่ายที่เจ้า
โปรโมทให้โปรโมทให้ นี่
ถ่ายเลยโปรโมทให้เลยกินไก่แซ่บเจ๊แอ
โดย ฮันเจเอเนาะอ๋อ นี่แขกคน เดินทางไปมากก็จะมาแวะกินข้าวนี่หลายขนาดนั้น อ๋อคนนี้ เบิ่งปิ้งไก่ก่อน กำลังปิ้งสดๆใหม่ๆนี่อ๋อตัว คักๆๆๆเอ ฮันเอเนาะนี่ ปิ้งไก่ลาดนะ
กินไก่ลาดเชโน
คักขนาด เราเดินทางไกลไปไกลมากก็มาอุดหนุนเพิ่นได้นี่ <laughs> สุดยอดปิ้งไก่แซ่บนะ อ่ะ มีหลายห้านพี่น้องเลย มีหลายห้านเลย อย่างรอเบิ่งน้ำพี่ก่อนเนาะ อ๋อ มีหลายห้านเนาะ มักห้านใดเลือกเอาพี่น้องเลย ห้านปิ้งไก่แซ่บ โอ้ตัว อ๋อตัวใหญ่ขนาดนั้นตัวให้ตัวใหญ่เนี่ย
75
75ว้าว ใหญ่ขนาด มีหลายขนาด
ตัวใหญ่ขนาดคุ้มนะ
<laughs> ปิ้งปลานิ่นก็มีเนาะโอ้คักๆๆนะ หอมขนาดเลย ปิ้งไก่เซโน ตัวนี้ก็หลาย ว้าวตัวใหญ่ๆนะ คักๆๆ ว้าวกำลังปิ้งอยู่นี่ โอ้ มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้น มีตัว50 60 70เนาะ <laughs> ปลาขนาด ตัวนี้สุกแล้วเนาะ ไปทางหน้าจะมีคิวรถเมล์เนาะคิวรถเมล์ ผู้ใดที่จะเดินทางไปเวียงจันทน์ มาขึ้นรถเมล์อยู่นี่เนาะ
ไก่บ่
ขอเพิ่มได้เด้อ อ๋อตัวใหญ่ขนาดเนาะ
โดย
โอ้
แซ่
โอ้ย โตเท่าไหร่นี่
ฮะ
โตเท่าไหร่เนี่ย
80
80เนาะโตใหญ่ขนาดนี้อ๋อ ปิ้งไก่ลาด เป็นกำลังซับอยู่ ห้านอ้ายเองบ่
ฮะ
ห้านของอ้ายเองบ่
แม่นแม่นแม่น้
โอ พักนี่ตัวนี้สุกแล้วนี่ ตัวนี้บ่ฮอด80ติตัวนี้
ตัวน้อย50ตัวน้อย
โอ้ตัวน้อย50,000
ตัวน้อย50,000
สีงามขนาด สุดยอดเลย ร้านเพิ่นใกล้คิวรถเมล์เนาะ ใกล้คิวรถเมล์ ใกล้สถานีรถเมล์ผู้ใด อยากอุดหนุนเพิ่นก็สามารถมาอุดหนุนเพิ่นได้เนาะ รถเมล์กำลังสิเดินทางไป เวียงจันทน์ สุดยอด น้องรีวิวเบิ่งร้าน ขายปิ้งไก่เซโนเนาะปิ้งไก่แซ่บ มีหลายร้านขนาด มีโต50 60 70 80เลือกเอาพี่น้องเนาะ สุดยอดเลย กินนั่งกินในห้างก็ได้หรือว่าสิซื้อมื้อฝากกัน ญาติพี่น้อง หมู่เพื่อนก็ได้เนาะ คิวรถใหม่ก็มีคือกันพี่น้องเอ้ย มีสองฝากทางเนาะ อยู่ฝากนี้ก็หลายคือกันนะ สุดยอดแล้ว เป็นห้านเป็นห้านเนาะ ไก่เซโน หลายขนาด <laughs> ย่างเลาะกัน มารีวิว <laughs> อ๋อสีงามขนาดเนาะ อ๋อไก่ดำวะนี่
ไก่กระดูกดำแม่น
โอ้ไก่ดำก็มีนี่
40-50 ตัวได้ตัวหนึ่งสองตัวมาปน
อ๋อตัวเท่าไรไก่ดำ ตัว60มีหลายขนาดเนาะ ตัวใหญ่ก็มีตัวน้อยก็มี คักๆ หลายห้าน ขายดีเลย ได้ขายดีอยู่บ่ โอ้ไก่เพิ่นหากระปิ้งสุกนี่ คักๆๆ หากินข้าวบ่ <laughs> กินข้าวสวยเนาะ
ลาวเซโน
ย่างเลาะกันเลย มาเที่ยวมื้อนี้
เช้าคนออกทีวีน้ำเจ้าอะแล้ว
บ่
มาผู้เดียวว่ามันนี่ฮะ
ผู้ใดวะ โดย ปิ้งหมูก็มี
เออ
ปิ้งไก่
ขายไปมันบ่มีแล้วก็หามาขาย
โต 80ตัวใหญ่ตัว80,000
กูอัน เงิน10,000ก็ให้ได้กินว่าซั่นซะ
กำลังปิ้งอยู่ว้า โต80,000
ไก่ใหญ่
กินหมดครอบครัวพอดีนี่
แม่
<laughs>
ไก่แซ่บเด้อ
โดย เนาะ ผู้ใดเดินทางมาทางเซโนมาอุดหนุนแม่เพิ่นได้นี่
มาอุดหนุน
ฮ้านแม่ได้นี่
<laughs> มีไก่ใหญ่ไก่แซ่บเนาะ
โดย กับฮ้านเอื้อยเพิ่น สองฮ้านติดกัน ทางนี้ก็ยาวเหยียดสุดเส้นทางเนาะ ฮ้านปิ้งไก่ ส่วนหลายจะเป็นไก่ลาดนั่นแหละบ่มีไก่พันธุ์หรอกไก่ลาดพี่น้อง เพิ่นเอาไก่ลาดมาขาย เอามาปิ้ง
นี่น้อยนี้ล่ะ
เดี๋ยว หลายขนาด
เดี๋ยวเอาไปตามเนาะ
ส่งแซ่บ บางห้างก็ปิดเนาะ
ปิ้งไก่บ่ อันนี้ปิ้งไก่บ่
ปิ้งเท่าไหร่ ปิ้ง50บ่
เท่าไหร่
ปิ้งเท่าไหร่
อันนี้ว่า40
40ปิ้งขาแต่คานบ่มีบ่ บ่มี อันนี้ได้ปิ้งเท่าไหร่
ไม่10,000
ไม่10,000ไตมันเนาะ ไตกับไส้มัน
แล้วแหละเจ้าไม้เฮา10,000ได้แหละ
เออ ผมมีปิ้งขามันบ่
มีตัวน้อยเนาะหา
ว่าปิ้งขามันหั่นนะ
บ่มีอ่ะ
ปิ้ง15นะ
มันจะต้องหาบ่
เอาสิกินอยู่มันยังกินบ่หมด ยังกินบ่หมด
เห็นบอกหาหายังไม่ซื้อแจวให้เจ้าอีก
จะอ่านแล้วมึงเอากูแหละ
เอามีเนาะ ไปเบิ่งมันก็ซะ
เออบ่มี
นี่มันคลิปบ่าวสอนพาพี่น้องมารีวิว ปิ้งไก่เชโนนะปิ้งไก่แซ่บเซโน ผ่านมะพร้าวเนี่ย จอกหนึ่ง แซ่บๆเด้อ
แปดหรือจอกที่ไป
เอา8,000ซะ10,000ยังกินบ่หมด ร้านขายน้ำปั่น อันนี้เป็นคิวรถบ่
จุดผักโลด
จุดพักรถคือบ่เห็นมีรถมาเขายังบ่ทันได้เปิดบ่
ขี่รถอยู่พุ่น
บ่คือบ่พักรถซื่อๆเนาะ
อันนี้แต่ผักรถกินข้าว
อ๋อโดย เอาคือว่าสถานีรถ โดยสารเด้อ ร้านขายน้ำขายขนมเนาะ ขายกาแฟก็มีนะ กาแฟบ่เนี่ย กาแฟตัวนี้กาแฟนะ กาแฟดำบ่เนี่ย
กาแฟนม
กาแฟนมอ๋อ
กาแฟดำโอเลี้ยง อ่า
น้ำมะพร้าวจอก8,000 กีบ
ได้
ทางเซาเมื่อยกินน้ำปั่นมะพร้าวจักหน่อยก่อนนะจึงเดินทางต่อ